อ่าสวัสดีครับทุกคนครับวันนี้ผมลายไทย studio นะครับ วันนี้นอกเรื่องจากเรื่องประกันนะครับอ่าวันนี้มาทำงานส่งอาจารย์ครับ จะมาอ่าในเรื่องการออกกำลังกายครับอ่าวันนี้เราจะมาทำอะไรกันครับ
ครับวันนี้เราจะมาสอนเกี่ยวกับทักษะพื้นฐานของยิมนาสติกนะครับผม
อ่า
ไปดูกันเลย
อ่าการเริ่มเล่นยิมนาสติกนะครับอ่าข้อสำคัญนะครับ ข้อระวังควรระวังเลยคือ การอบอุ่นร่างกายนะครับ การยืดเหยียดกล้ามเนื้อนะครับก่อนเล่นนะครับ ก็คือ ถ้าเราไม่ยืดเหยียดหรือไม่อบอุ่นร่างกายให้ถึงนะครับ ก็จะทำให้อ่ากล้ามเนื้อของเรานะครับ ได้รับอาการบาดเจ็บหรือว่าอ่าฉีกขาดได้ครับอ่าข้อนี้คือสำคัญมากครับ คือข้อต้องระวังนะครับ เพราะว่าการเล่นยิมนาสติกนะครับ ต้องใช้ท่าทางที่มันค่อนข้างที่จะเอ่อใช้ความยืดหยุ่นของกล้ามเนื้อครับอ่าโอเคครับ เดี๋ยวเราไปดูทักษะหรือว่าวิธีการในการยืดก่อนเล่นยิมนาสติกกันเลยครับ มาดูอีกตัวละครหนึ่งของเรานะครับ สวัสดีครับ แนะนำตัวครับ
สวัสดีครับจักรพงศ์หนึ่งสองสองครับ
วันนี้ไปไหนมาครับ มาสายเหรอ
โอ้รถติดไฟแดงครับ เวลาห้านาที
ช่วงเปิดคลิปมาเปิดไม่ทันครับอย่างนี้ ดูกางเกง
แหวกแนวครับ
เพื่อนเขาใส่สีดำครับอ่ะวันนี้จะโชว์ท่าอะไรบ้างครับ
วันนี้จะมาโชว์ท่าอ่าสะพานโค้งแล้วก็หกสูงครับสองท่า
อ่าสองท่านี้ต้องใช้อ่าความยืดหยุ่นของร่างกายสูงครับ
ครับ
ฉะนั้นเราก็ต้องอบอุ่นร่างกายแล้วก็ยืดให้ถึงก่อนนะครับ อ่าไอ
ครับ ท่ายืดท่าแรกนะครับ ยืดจากส่วนบนก่อนนะครับ ส่วนคอนะครับ ใช้มือประสานที่ไว้ที่ท้ายทอยนะครับ
ครับ
แล้วก็กดลงเบาๆนะครับ กดลง
อ่าโน้มตัวลงครับ
เบาๆโน้มตัวลงนับหนึ่งถึงสิบห้านะครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเอ็ดสองสามสี่สิบห้าโอเคครับ
อ่าท่าแรกผ่านไปครับ
จากนั้น ยืดกล้ามเนื้อคอด้านข้างนะครับ ข้างไหนก่อนก็ได้ครับ ใช้มือจับศีรษะ แล้วกดให้เอียงลงนะครับ นับสิบห้าเหมือนเดิมครับ
เป็นภาษาอังกฤษได้ไหมครับ
one two three four five six seven eight nine ten eleven twelve thirteen fourteen fifteen นะครับ
โอ้โห ถ้าเป็นผมเนี่ยนับไม่ได้นะนี่
ต่อไป ข้างขวา
ภาษาจีนได้ไหมครับ
อะไรนะครับ
ภาษาจีนได้ไหมครับ
ภาษาจีนนะครับ ได้ครับ 一、二、三、四、五、六、七、八、九、十、十一、十二、十三、十四、十五
โอ้โห
ครับผม ต่อไปกล้ามเนื้อแขนนะครับ ยืดสะบักด้านหลังนะครับ
เออ
ใช้มือพาดแล้วก็ใช้มืออีกข้างล็อกนะครับ นับสิบห้าเหมือนเดิมครับ
อันนี้ขอเป็นภาษาลาวครับ
ผมภาษาขาวแล้ว <laughs> หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสามสี่สิบห้าอีกข้างหนึ่งทำเหมือนกันนะครับ นับสิบห้าเหมือนเดิมหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
อ่า
ต่อไป สะบักด้านหลังนะครับ ใช้มือข้างในยกขึ้น แล้วก็ทิ้งลงให้ฝ่ามือเนี่ยกับแผ่นหลังนะครับ
ครับ
ใช้มืออีกข้างดึงข้อศอกลงนะครับ นับสิบห้าเหมือนเดิมครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
ท่านี้นะครับจะเป็นการ
สิบเอ็ด สิบสอง
ยืดเหยียดกล้ามเนื้อในส่วนนี้นะครับ
สาม สี่สิบห้าอ่าอีกข้างเหมือนกันนะครับ
อ่า นี่ครับ
หนึ่ง
ดึงให้ตรงนี้ตรงครับ
สอง สามสี่
อ่า
ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสองสามสี่สิบห้านะครับ โอเค ต่อไปสุดท้ายนะครับ ก้มตัวเอามือแตะพื้นนะครับ
อ่า
ยืนเท้ากางเท้าออกเล็กน้อยนะครับ ให้เสมอหัวไหล่นะครับ
ครับ
ก้มตัวลงเอามือแตะพื้นนะครับ นับสิบห้าเหมือนเดิมครับหนึ่งสองสามสี่
ตรงนี้จะเป็นการ
ห้า หก
อ่า
เจ็ดแปด
ได้การยืดเหยียดกล้ามเนื้อส่วน
เก้า สิบ
hamstring ครับนี่ครับ
เอ็ด
ตรงนี้ครับ
สอง
อ่า
สามสี่สิบห้าอ่าโอเคครับ ก็ประมาณนี้นะครับ
ทำไมหน้าแดงครับ
โอ้ย ใช้พลังงานเยอะครับ
อ่า อ่า มาดูสาวสวยหุ่นแซ่บของเราครับ อ่า แนะนำตัวหนะครับ
สวัสดีค่ะนางสาวพัชรากรอาสากิจนะคะ รหัสนักศึกษา 106 ค่ะ
ครับ วันนี้ทำท่าอะไรครับ
วันนี้ก็จะมาทำท่าหกกบนะคะ ต่อไปก็จะเป็นการยืดเหยียบกล้ามเนื้อของท่าหกกบนะคะ
ยืดเหยียบ ยืดเหยียบ อ่า มาครับมาไหนฮะ โชว์การยืดหน่อย
อ่านะคะ เราก็จะแยกขาออกนะคะ
ครับ
แล้วก็ก้มตัวลง เอามือทั้งสองข้างจับข้อเท้านะคะ
อ่า
นับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าแล้วก็ทำสลับกันนะคะหนึ่งสองสามสี่ห้า
อ่า
หก
อันนี้ยืดกล้ามเนื้อส่วนไหนครับ
เจ็ด แปด เก้า
คุณรัตนากร
สิบจะเป็นช่วงกล้ามเนื้อด้านหลังของขานะคะ
ภาษาอังกฤษพูดว่าอะไรครับ
สิบเอ็ด สิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าน่าจะไม่ได้นะคะ เพราะติด F ภาษาอังกฤษค่ะ
ครับ ดูไม่
ต่อไปนะคะ ก็จะอ่าเหยียดขาไปด้านหน้า แล้วก็ย่อย่อเขาลงเล็กน้อย จะให้รู้สึกตึงตรงนี้นะคะทำแบบนี้ค้างไว้ 15 วินาทีนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 แล้วทำสลับกันทั้งสองข้างนะคะ
ครับ
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า ต่อไปเราจะนั่งลงกับพื้น แยกขาออกนะคะ
ครับ
ให้ศีรษะติดกับพื้นนะคะ และเหยียดมือทั้งสองข้างไปด้านหน้าทำค้างไว้ 15 วินาทีนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า ท่าต่อไปนะคะ เราจะพับขาด้านนี้ข้างใดข้างหนึ่งนะคะ แล้วก็ใช้มือ แตะบริเวณปลายเท้าและก้มศีรษะลงนะคะ
ครับ
ทำค้างไว้ 15 วินาทีนะคะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้า
แต่ว่าล้างเท้าด้วยนะครับ ท่านี้ต้องเจ็บพุงไหมครับ
เอ่อก็นิดนึงนะคะทำสลับกันทั้งสองข้างนะคะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าต่อไป ยืดเท้าไปด้านหน้าให้ขาชิดนะคะ
ครับ
แล้วก็ใช้มือแตะปลายเท้า แล้วก้มศีรษะลงนะคะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
อ่า
สิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าต่อไปนะคะ เราก็จะนั่งพับเข่าแบบนี้นะคะ แล้วก็ยืดยืดเหยียดมือไปข้างหน้านะคะ ก้มศีรษะลงค้างไว้ 15 วินาทีนะคะหนึ่งสองสามสี่ห้า
อยากรู้ว่าท่านี้มันยืดตรงไหนวะ
หก เจ็ดแปด
ฮะ
เก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบส สามสิบสี่สิบห้า
รัตนากรเมื่อกี้มันยืดยืดยืดเหยียดกล้ามเนื้อส่วนไหนครับ
อยู่ช่วงบริเวณหัวไหล่นะคะ อยู่ช่วงตรงนี้
ครับ
ต่อไปนะคะ
แต่ว่าเนียงเนียงเนียงนี่เริ่มออกแล้วนะครับ
ต่อไปนะคะ เราจะนอนคว่ำหน้าแล้วก็เอามือทั้งสองข้างดันขึ้น ให้ให้ตัวเองไปด้านหลังนะคะทำค้างไว้สิบห้าวินาทีนะคะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
อื้อหือวันเกยตื้น
สิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าอ่า นี่ก็ครบอ่ากระบวนการในการยืดเหยียดอ่าท่าหกสูงนะคะ
อ่า มาดูบ่าวหน้ามนคนผู้หายกันนะครับ อ่า จากนนสะอาดนะครับ สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ ผมนายธนประสิทธิ์บุญใบนะครับ รหัสนักศึกษาหนึ่งหนึ่งครับผม
ผมว่าหน้าแดงแล้วครับ ไม่ใช่หน้ามน น่าจะเมาครับ
เกินเกินเกินนิดหน่อยครับ เติมเติมมาเยอะครับ
อ่ะ โชว์ครับ วันนี้จะทำอะไรครับ
ครับวันนี้เราจะมาอาสอนในทักษะขั้นพื้นฐานของยิมนาสติกนะครับ มีหกท่านะครับผม นั่นก็คือท่าม้วนหน้า ม้วนหลังหกกบหกสามเส้า แล้วก็หกสูง ต่อด้วยท่าสุดท้ายครับก็คือท่าสะพานโค้งนะครับผมครับหลักๆวันนี้นะครับผมผมจะมาฝึกนะครับ
อ่า
ในท่าม้วนหน้าแล้วก็ม้วนหลังครับผม
โอเคครับ ไปดูกันเลยครับ
ครับ ไปดูกันเลย ครับในขั้นแรกนะครับก็คือท่าเตรียมในการยืนนะครับ เราจะยืนตรงแขนแนบนะครับผมขั้นต่อมานะครับ ในการที่เราจะม้วนหน้าไปนะครับ เราจะยกแขนขึ้น แบบนี้นะครับ แล้วก็หันฝ่ามือเข้าหากันนะครับผม ต่อมาเราจะเตรียมโดยการ วางมือมาด้านหน้ายื่นมาด้านหน้าครับ แบบนี้นะครับ ผมเพื่อเป็นการทรงตัวนะครับ เพื่อเพิ่ม balance นะครับ ผมในการทรงตัวที่จะอ่าถีบตัวม้วนหน้าไปด้านหน้านะครับ ผม ขั้นต่อมาครับขั้นที่สามนะครับ ย่อเข่าลงครับ ผมแบบนี้ครับ ครับผมเพื่อที่จะม้วนหน้านะครับ ผม เราจะเหวี่ยงมือขึ้นมาครับ ขั้นต่อไปเราจะเอามือไว้แบบนี้นะครับโน้มตัวลงแบบนี้นะครับ ผม ในการโน้มนะครับ เราจะให้มืออยู่ด้านหน้านิดนึงครับ ประมาณนี้ครับผม ครับในการม้วนลงเราจะไม่ไม่เอาศีรษะลงแบบนี้นะครับ เพราะว่าอาจจะเกิดอันตรายกับอาคอได้นะครับจะทำให้คอเคล็ดหรือคอหักได้นะครับ ผม เราจะเก็บคอนะครับ โดยการที่สายตามองไปที่สะดือนะครับ เขาเรียกว่าการเก็บคอครับ แบบนี้นะครับผม ในการที่จะทำให้อ่าการม้วนหน้าไปได้ดีเราต้องลงในการลงเนี่ยจะใช้แผ่นหลังด้านบนนะครับ คือบริเวณนี้นะครับ ช่วงหัวไหล่นะครับ ผมให้ลงก่อนนะครับ ให้ลงพร้อมๆกันนะครับ จะทำให้มีประสิทธิภาพในการม้วนหน้าได้มากขึ้นนะครับผม
อ่า ครับผม
ครับ
ไหนลองทำให้ดูหน่อยครับ
ต่อไปเป็นแบบนี้นะครับผม มาด้านหน้า
อ่า เก็บข้องอเขาอ่า สวยงามครับ โอเค เก็บท่า
แบบนี้นะครับผม
โอเคครับ ขออีกรอบครับ
ครับ มาดูกันช้าๆอีกรอบนะครับผม ในการทำม้วนหน้านะครับ
อ่า
แบบรวบรัดครั้งเดียวจบเลยครับผม
ครับผม
แบบนี้ครับ ลงมา ย่อ ไปด้านหน้า
อ่า เก็บคองอเขานะครับ โอ้
ปั๊บ
สวยงามครับ
แบบนี้ครับ แล้วก็เก็บมือ ครับผมนี่คือท่าม้วนหน้านะครับผม
ครับผม ต้องย้ำว่า เรานี่ไม่ได้เก่งนะครับ แค่เรารู้เรื่องเบื้องต้นในการปฏิบัตินะครับ
ครับผม
อ่า เดี๋ยวไปดูท่าต่อไปกันนะครับ
ครับผม
ไปนะฮะจะเป็นท่าม้วนหลังนะครับ เดี๋ยวให้คุณธนประสิทธิ์นะครับ
ครับผม
ได้
ครับ ต่อมาครับในท่าม้วนหลังครับ
แนะนำครับ
เราจะยืนท่าเตรียมเหมือนกันกับท่าม้วนหน้าเลยนะครับ ยืนตรงแขนแนบชิดครับ
ครับ
ในการที่เราจะทรงตัวก็คือยกมือขึ้นฝ่ามือหันขวากันเหมือนเดิมครับผม แต่ว่าจะแตกต่างกันในขั้นตอนการวางมือครับยื่นไปด้านหน้า ก่อนที่เราจะม้วนนะครับ เราจะย่อ เหมือนเดิม แต่ว่ามือของเราจะไม่อยู่แบบนี้นะครับ เราจะเอามือมาไว้ที่ข้างหูนะครับ แล้วก็ฝ่ามือ ฝ่ามือเนี่ยให้หันไปด้านหลังนะครับ ผมใช้ปลายนิ้วนะชี้ไปด้านหลังนะครับ ในการลงเราจะใช้บั้นท้ายหรือสะโพกตรงนี้ครับเนี่ยครับ ประมาณบริเวณนี้ครับแถวๆสะโพกนะครับ ลงก่อนนะครับ ผม จะเป็นแบบนี้ครับ ลงมา แบบนี้นะครับ
อ่า ย่อครับ
ปั๊บ
อ่า
มันจะอยู่แบบนี้นะครับ
ครับ
แล้วในการนี้เราจะใช้ให้สะโพกนะครับ หรือสะโพกนี้ครับ
ครับ
มาอยู่ด้านบนนะครับ
ครับ
ในเมื่อภายในขณะที่ศีรษะอยู่ด้านล่างนะครับ จะอยู่ประมาณนี้นะครับ มันจะอยู่แบบนี้ครับผม
ครับ
แบบนี้ครับ
อ่า แล้วก็สวิงขาเตะไปเลยครับ
ใช่ครับ เราจะมีแรงเบี่ยงจากขานะครับ
ครับอ่า
ในการลงมา มันจะเบี่ยงไปปั๊บ
ใช่ครับเหวี่ยง อ่า
แบบนี้นะครับ แล้วก็ขึ้น
อ่า
ปั๊บแล้วก็เก็บท่าเหมือนเดิมครับผม
ครับผม ต้องเก็บคอให้ดีนะครับ ท่านี้คือสำคัญมากครับ
ครับผม ต้องระวังนะครับ เหมือนเดิมครับ การเก็บคอมองไปที่สะดือนะครับ
ครับ
เราจะไม่ เราจะไม่ใช้อ่าบริเวณนี่ครับท้ายทอยนะครับลงนะครับ อันตรายนะครับเดี๋ยวก็คอเคล็ดหรือไม่ก็อาจจะเกิดการบาดเจ็บจากกล้ามเนื้อของคอต้นคอ
ครับ อ่าขอเต็มๆชัดๆหนึ่งรอบครับ
ครับเต็มๆครับช้าๆชัดๆครับผม
อ่า
เหมือนเดิมเตรียมยกมือขึ้น
ครับ
ต่อมา
อ่า
ย่อ
ย่อครับ
ปั๊บพลิก
อ่า เก็บคอครับ โอเคครับ อ่า สวยงามครับ
ครับผม
อ่า
นี่ครับ นี่คือท่าการฝึกเบื้องต้นสำหรับการม้วนหลังนะครับผมไว้เจอกันใหม่ครับ
โอเคครับขอบคุณครับ ต่อไปเราจะมาดูท่า
หกกบครับหกกบท่าหกกบนะครับ วิธีการนะครับ ให้เรานั่งยองย่อลงแบบนี้นะครับ
ยองย่อแปลว่า
นั่งยองๆครับ
โอเค
นั่งยองๆใช้มือนะครับมือค้ำที่ข้างหน้า
อ่า
ให้ตัวทิ้งนะครับ ให้ตัวโน้มลงไปข้างหน้าเล็กน้อยไม่จะค้ำอย่างนี้ไม่ได้นะครับ เพราะเราจะทำไม่ได้นะครับ
ครับ
ใช้มือค้ำให้ไปข้างหน้าเล็กน้อยนะครับ จากนั้นโน้มตัว ใช้ขานะครับ บริเวณต้นขาหรือบริเวณตรงอ่าข้อพับนะครับ
ครับ
ให้ชิดกับศอกนะครับข้อศอกของเรานะครับ
ครับ
แล้วก็แล้วก็งอศอกนะครับ ให้ออกอยู่อย่างนี้เหมือนกบนะครับ งอศอกออกด้านข้างนะครับ แล้วเราก็เริ่มเลยนะครับปั๊บโน้มตัวไปด้านหน้านะครับปลายเท้าเหยียดนะครับ อย่างนี้นะครับปลายเท้างุ้มนะครับโน้มตัวไปด้านหน้า หน้ามองตรงนะครับ หน้ามองตรงนะครับ
อ่า ก็จะคล้ายๆกบนะครับ
อ่าคล้ายๆผมนะครับ อ่าก็
แต่ชื่อท่าว่าหกกบน่าจะหกล้มครับ
ปากแตกครับหกลุม
ครับผม
ครับสำหรับท่านี้ก็ประมาณนี้ครับผม
ต่อไปจะทำท่าอะไรครับ
ต่อไปจะเป็นท่าสะพานโค้งนะครับ
อ่า มาดูกันต่อเนื่องนะครับ คนนี้
สะพานโค้งแบบแบบนอน แบบนอนแบบนอนโค้งนะครับ
ครับแบบ basic ครับแบบ basic
อ่าแบบ basic ก่อนคือเราฝึกเบื้องต้นนะครับ
อ่า อ่า
วิธีการนะครับ ให้เรานอนราบกับพื้นลงไปเลยนะครับ
ครับผม อ่า
มือแนบข้างลำตัวนะครับ ชันเข่านะครับ ชันเข่าขึ้น จากนั้นใช้มือขึ้นมา
อ่า เป็น
มาวางไว้ที่บริเวณข้างหูหรือข้างศีรษะของเรานะครับ
อ่า คล้ายๆกับท่าม้วนหลังนะครับ
จากนั้น จากนั้นเราก็ใช้มือนะครับ ดันตัวขึ้นนะครับ ให้อยู่ในลักษณะแบบนี้นะครับ
อ่า
นี่ครับเขาเรียกว่าสะพานโค้งแบบแบบนอนนะครับ
ครับ
ครับ
แล้วยืนขึ้นได้ไหมครับ
ยืนขึ้นไม่ได้ครับ
โหหน้าแดงนะครับ
หน้าแดงครับขืนครับขืน ก็ประมาณนี้นะครับ ถ้าเราฝึกสะพานโค้งขึ้นไปอีกระดับหนึ่งนะครับ หรือขั้น advance ขึ้นไปนะครับ เราจะแบบยืนยืนแล้วก็งอตัวลงเอามือค้ำเลยนะครับ โดยไม่ต้องนอนนะครับ
ครับ
ครับ เพราะฉะนั้นเราต้องฝึกให้เกิดความชำนาญนะครับ แล้วก็เกิดความแข็งแรงของร่างกายนะครับ ครับสำหรับท่าก็จบเพียงเท่านี้ครับ
ขอบคุณครับ
ครับ ครับ วันนี้เราก็มาพบกับเจ้าของช่องตัวจริงนะครับ
ครับ
เขาวันนี้จะมาสาธิตในท่าของอะไรครับ
ถ้าหกสามเศร้าครับ
หกสามเศร้า
เดี๋ยวขอบอกชื่อกับนักศึกเอ่อกับรหัสนักศึกษาก่อนได้ไหมครับ
อ่า อ่าครับครับได้ครับ เอาเลยครับ
นายธนพัฒน์ศรีสุขครับหกสามหนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งแปดเก้าหนึ่งศูนย์เก้าครับ
อ๋อครับ
ครับผม
อ่าพร้อมพร้อมยังครับ
พร้อมพร้อมนะครับ
อ่าเริ่มเลยครับ พร้อมแล้วเริ่มเลยครับ
อ่า
ท่าอะไรนะครับ
ถ้าหกสามเศร้านะครับ
หกสามเศร้านะครับ
อ่า ก่อนอื่นนะครับ เราก็จะนั่งลงนะครับ แล้วก็ยื่นมือออกมาข้างหน้านะครับ ก็ทำคล้ายๆกับท่าหกกบนะครับ ก็พับลงไปนะครับ นี่ครับ อ่า แล้วก็งอศอกนะครับ พับศอกนะครับ แล้วก็เข่านะครับ ขึ้นมานะครับก็จะเป็น อ่า อย่างนี้ในลักษณะนี้ก่อนนะครับ อ่า ออกแรงให้ข้อศอกแล้วก็ อ่า เข่านะครับ อยู่บริเวณที่รับน้ำหนักตัวแล้วนะครับ อ่า เดี๋ยวนะครับ ขอตั้งท่าสักครู่ครับ
ครับครับ
นี่ครับ ก็จะนี่เป็นอย่างนี้ครับ ก็จะก้มหัวลงนะครับ อ่า แล้วก็จะดึงขานะครับ ดึงขาขึ้นเหยียดให้ตรงนะครับ นี่ครับ
อ่าขาเหยียดตรงนะครับ
ก็เก็บท่าครับ อ่า อันนี้เป็นทักษะเบื้องต้นครับ เพราะว่าตัวผมนี่ก็ยังไม่ชำนาญครับ ก็อยู่ในการอ่าฝึกเบื้องต้นเหมือนกันครับ ก็ทำได้ในประมาณนึงครับ แต่คนที่ฝึกบ่อยๆก็จะ advance ขึ้นไปนะครับ ขึ้นไปแบบจะเป็นท่าหกสูงนะครับ ก็จะทำท่าหกสูงโดยการไม่ใช้หัวนะครับ ก็จะเป็นแขนสองข้างยกขึ้นครับ เท้าก็จะชี้ข้างบนนะครับ อ่า ท่านี้ก็จะนำไปสู่ท่าหกสูงนะครับ อ่าสำหรับท่าที่ผมทำคือชื่อท่าว่าหกสามเส้านะครับ เป็นท่าที่จะพัฒนาไป อ่า เป็นท่าหกสูงครับ อ่า
อ๋อครับผม
สำหรับผมก็มีท่าเดียวครับวันนี้ครับขอบคุณครับ
อ๋ออ๋ออ่าครับ ก็ขอขอบคุณเจ้าของช่องเองนะครับที่เป็นเกียรติมาทำท่าหกหกสามเศร้านะครับให้พวกเราได้ดูนะครับ
ครับ ครับ ครับกวน ครับกวนกวนกวนเข้ามาเยอะแล้วครับ
อ่า
อ่าเดี๋ยวไปดูคนต่อไปนะครับ
ครับขอบคุณมากครับ
อ่า ต่อไปจะเป็นท่าหกสูงนะครับ
ค่ะ
อ่าต้องท่าหกสูงนี่ต้องมีความพร้อมในเรื่องไหนครับ
เอ่อกล้ามกล้ามเนื้อหัวไหล่แล้วก็กล้ามเนื้อแขนค่ะ
อ่า ฉะนั้นต้องทำท่าอะไรเพื่อเพิ่มเอ่อความแข็งแรงของกล้ามเนื้อครับ
อ่า ดันพื้นประมาณสิบครั้งประมาณสามเซตนะคะ
ครับผม ในแต่ละวันนะครับ
ใช่
อ่า เพื่อเพิ่มกล้ามเนื้อหัวไหล่นะครับ ความแข็งแรงของกล้ามเนื้อหัวไหล่นะครับ
อ่า ต่อไปจะเป็นการสาธิตหรือว่าการทำท่าหกสูงให้ดูกันนะคะ
ครับ อันนี้เป็นเบื้องต้นครับ
ไปกันเลย
อ่า
ยกมือขึ้นทั้งสองข้างนะคะ แล้วก็เราจะใช้มือ
อ่า
ดันพื้นนะคะ
ครับ
แล้วก็ดีดตัวขึ้นให้อ่าหลังแผ่นหลังนะคะอ่าอยู่ชิดกับผนังนะคะ
ครับ อ่า ขั้นตอนนี้ต้องใช้ความกล้าในการที่จะดีดตัวขึ้นด้วยนะครับ อ่า
ใช่ค่ะ
อันนี้ หรือว่าจะใช้การวิ่ง ไม่ใช่วิ่งครับ ต้อง อ่า เดินมาแล้วก็ทิ้งน้ำหนักตัวไปที่มือแล้วก็ตีขาขึ้นครับ อ่า ไหนเดี๋ยวให้ รัตนากรลองทำดูครับ อ่า ดูนะครับ อ่า ก็แบบนี้ครับ ก็จะอยู่ในลักษณะนี้ครับ คือการใช้ผนังช่วยแล้วก็แรงเหวี่ยงตัวของเรานะครับ อ่า โอเคครับ ขอบคุณครับ อันนี้เป็นท่า
หกสูงค่ะ
โอเคครับสำหรับวันนี้มีอะไรจะบอกไหมครับ
ระวังความปลอดภัยด้วยนะคะ ทำท่าให้ให้ถูกต้องนะคะ บ๊ายบาย
ก็ขอ
ขอบ
คุณ
ทุก
คน
นะครับที่เข้ามาดูนะครับ ผมไม่รู้ว่าจะมีคนดูถึงณวินาทีตรงนี้หรือเปล่านะครับ ก็ แค่กดเข้ามา มีเห็นพวกเราทำอะไรก็ไม่รู้นะครับ นิดๆหน่อยๆผมก็ดีใจแล้วครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนครับ ขอบคุณครับบายบายครับแม่จันมดเออ